สวัสดีค่ะ วันนี้ Taichi Secret ของเราก็ อี พี เก้า แล้วนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตถ่ายทำอยู่ในบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะโอ้เพิ่งไปฉีดวัคซีนแอสตราเข็มสองมา แล้วก็เขาก็แนะนำมานะคะว่าภูมิต่ำอยู่นะช่วงนี้ออกจากบ้านนี่ห้ามถอดแมสเด็ดขาดเลยนะคะ ก็เลยต้องถ่ายคลิปในบ้านก่อนละกัน สำหรับวันนี้นะคะจะมีเคล็ดลับเกี่ยวกับการฝึกไท้เก๊กอยู่อย่างหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือการม้วนก้นกบค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการม้วนก้นกบกันค่ะ ม้วนก้นกบหรือว่าเก็บก้นนะคะ ที่เรามักจะได้ยินอาจารย์เวลาสอนเราบ่อยๆเนี่ย เวลาเรารำมวย เวลาเรายืนจั้นจวง เวลาเราผลักมือ ส่วนใหญ่เสียงจะลอยเลยค่ะ เก็บก้น เก็บก้น วันนี้เราจะมาทำการม้วนก้นกบ หรือว่าเก็บก้นที่ถูกต้องกันค่ะ หลายๆคนนะคะสงสัยว่าม้วนก้นกบทำยังไงอ่ะนี่เขาก็ยืนอย่างนี้นะ แล้วก็ม้วนปรากฏแอนออกไปอย่างนี้ ผิดไม่ใช่นะคะ บางคนม้วนก้นกบทำยังไงทำอย่างนี้ โอ้โหตัวงอผิดไม่ใช่เช่นกันนะคะ บางคนม้วนก้นกบแล้วนี่เก่ง นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือผิดหมดนะ เราจะมาดูวิธีการม้วนที่ถูกต้องทำยังไงอ่ะมาดูใกล้ๆนะคะอ่ะเบื้องต้นนะคะในทุกครั้งที่เรายืนอ่ะบางคนเราก็ยืน ยืนแล้วหลังมันก็จะแอนอย่างนี้เนาะบางคนก็ยืนไม่ได้แอนแอนมาก หลังแอนมากแอนน้อยแล้วแต่คนนะ วิธีการที่เราจะม้วนก้นกบสังเกตตรงนี้นะก้นเองก้นของเราตรงเนี้ยตรงเนี้ยกระดูกสันหลังเราเนี่ยนะคะเราก็จะมีเชื่อมมาถึงกระดูกก้นกบตรงนี้นะคะเราจะทำการม้วนมัน ศัพท์มันคือม้วน ก็คือตรงตัวเลยม้วนนะคะ ไม่ได้แบบขมิบ ไม่ได้หนีบ ไม่ได้แอนนะ ม้วนมันนะคะ อ่า เรามาดูค่อยๆทำตามโอไป อ่า ยืนเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ผ่อนคลายทิ้งหลังนะคะ อย่าเกร็งนะคะ อ่า ดูก้นกบนะคะ ม้วนมัน ค่อยๆม้วนมันนะคะ ม้วนก้นกบ เห็นไหมคะ ม้วนอ่าทำให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง สมมุติเอาใหม่ อ่าเรายืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ปกติยืนอย่างนี้นะ เราจะม้วนก้นกบใช่ไหม แล้วก็ทำการม้วนนะคะ ม้วนค่อยๆม้วน ม้วนก้น ม้วนก้นกบ ม้วนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ม้วนปุ๊บ พอเราม้วนได้แล้วเนี่ยสังเกตว่าแผ่นหลังของเราที่มันเคยเป็นแอ่งเนาะ แอ่งมากแอ่งน้อยแล้วแต่คนเนี่ย มันก็ไม่เป็นแอ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเราม้วนก้นกบไปนะ อืม อ่ะ เรามาดูที่มุมด้านข้างบ้างนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะ สมมติว่าเรายืนเรียบร้อยนะ บางคนยืนขาตึง บางคนยืนตัวแอนนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เราจะมาปรับร่างกายเราใหม่นะคะ โดยการม้วนก้นกบนะ ก้นเราอยู่นี่เนาะ ก้นกบนะ เราม้วนเข้าไป ค่อยๆม้วน ค่อยๆ ค่อยๆม้วน ม้วน ให้สังเกตดูว่าในขณะที่เราม้วนก้นกบเนี่ย อวัยวะส่วนอื่นเราไม่ได้ขยับนะคะ หัว คาง คอ หลังไหล่ของเรายัง อยู่กับที่เฉยๆนะ เราก็ม้วนก้นกบ ให้ดูที่หลังเรานะ หลังเราก็ตรงแล้วไม่เป็นแอ่งแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ไม่เป็นแอ่งแล้วเนาะ อ่า อย่าลืมดันคางเข้าไปนะคะ เพื่อให้กระดูกตั้งแต่สันคอเนี่ย มันตรงลงไปถึงกระดูกก้นกบเรานะคะ นี่นะคะ แล้วพอเราทำการม้วนก้นกบเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ขยับส่วนอื่น เราก็จะไม่แอ่นแบบนี้นะ แต่ถ้าเราม้วนก้นเราอันนี้ผิดนะคะ ไม่เอาไม่เอา ม้วนก้น แค่ก้นกบอย่างเดียวที่เราจะม้วนที่เราจะเคลื่อนไหวนะคะ ส่วนอื่นไม่ทำอะไรเด็ดขาดนะ นี่เราก็จะออกมาแบบนี้ ประกอบกับตอนการยืนจ้นจวงเนาะ อย่างนี้ สังเกตดู พอเราม้วนก้นกบปั๊บ เกิดอะไรขึ้น เราจะนั่งข้อได้ เข่าเราจะหย่อนโดยอัตโนมัตินะคะ
ให้จับความรู้สึกไว้ที่ก้นกบของเรานะคะ ในขณะที่เรายืน หลังเราอาจจะแอ่น ขาเราอาจจะตึง แต่พอเราทำการม้วนก้นกบแล้วนะคะ ให้สังเกตดูว่า หัวเข่าเราจะหย่อนอัตโนมัติ พร้อมๆกับที่แผ่นหลังเราก็จะตรงขึ้น ที่เคยเป็นแอ่งก็จะหายไป จะส่งผลให้เราสามารถนั่งคว้าได้ถูกต้องค่ะ ดูอีกครั้งจากมุมนี้นะคะ ม้วนก้นกบอย่างเดียวนะคะ ไม่ขยับส่วนอื่นของร่างกายนะคะ
ประโยชน์ของการม้วนก้นกบนะคะ ถ้าเราทำได้ถูกต้องนะคะ น้ำหนักของเราเนี่ยมันก็จะสามารถถ่ายเทตั้งแต่หัวเราเนี่ยลงไปด้านหลัง ก้นขาเท้านะคะ ลงไปได้เลย เราสามารถถ่ายน้ำหนักได้ถูกต้องแบบนี้แล้วเลือดลมภายในร่างกายมันก็จะไหลเวียนได้ดีนะคะ และอย่างที่โอบอกนะคะว่า เคล็ดวิชาต่างๆของการฝึกกำลังภายในมวยไท้เก๊กเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันนะคะ เมื่อเราทำเคล็ดที่หนึ่งแล้ว เคล็ดที่สองที่สามที่สี่เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อสัมพันธ์กันมีประโยชน์เกื้อหนุนกันนะคะ เมื่อสักครู่เพื่อนๆอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ตอนม้วนก้นกบอะที่เราไม่แอ่นก็เพราะว่าเราดันท้องน้อยเข้าไปใช่ไหมคะ ที่เราหลังไม่งอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก้นกบเราได้รับการม้วน แล้วที่เราไหล่ไม่เกร็ง เพราะว่าอะไร เราเก็บคาง เราผ่อนคลายไหล่ใช่ไหม จะเห็นว่าแต่ละเคล็ดวิชาของการฝึกมวยกำลังภายในมวยไท้เก๊กเนี่ย สัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าเมื่อเราม้วนก้นกบได้ถูกต้องแล้ว มันก็จะทำให้เราสามารถนั่งพ่อได้นะคะ พอเราม้วนก้นกบแล้วเราก็จะสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ตรงตามเคล็ดวิชาของมวยไท้เก๊กเลยนะคะ แล้วเนี่ยแหละค่ะถึงจะเป็นการผ่อนคลายร่างกายจริงๆนะคะ ไม่เกร็งไม่ติดขัดตรงไหนนะคะ แล้วสุขภาพก็จะแข็งแรง ฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มภูมิคุ้มกันให้มากขึ้นนะคะ แต่เบื้องต้นนะคะ เราต้องม้วนก้นกบ หรือว่าเก็บก้นเนี่ยให้ถูกต้องก่อน ไปลองฝึกทำกันดูค่ะ ฝึกแล้วได้ผลยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกโอหน่อยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ให้ช่อง taichi Diva ของโอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววีคหน้า เสาร์หน้า มาดูกันดีกว่าว่าจะเจาะลึกเรื่องอะไรของไท้เก๊กอีกค่ะ บ๊ายบาย